สวัสดีจ้าพี่น้องเพื่อนๆจ้า <laughs> มาเด้อ เลิกงานมาแล้วอยากกินลาบพี่น้อง อยากกินลาบแต่ว่าบ่ได้ซอยสับๆดอก แต่ซอยน้อยๆพี่น้องจ้า เบิ่งดูไปซื้อเนื้อมาเด้อจ้าเด้อ ซื้อเนื้อมามื้อนี้นะคะ เนี่ยเท่านี้ละก็ 7 ยูโร 42 ซ้ำจินพี่น้อง นี่ อยากกิน <laughs> ไปเบิ่งคลิปหมู่ก็คืออยากกินพี่น้อง มาเฮ็ดลาบกันง่ายๆเด้อจ้ะเด้อ นี่ก็ซอยไว้แล้วนะจ๊ะ ซอยอันหอมป้อมกับหัวหอมไว้แล้วพี่น้อง ก็สะระแหน่แห้งเด้อจ้ะเด้อ สะระแหน่แห้งกับอันใบมะกรูดแช่แข็ง ใส่ตามที่มีเด้อพี่น้องจ้า มาเด้อ มาเด้อ เฮ็ดนำกันไปนำกันเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดให้เบิ่งซื่อดอก น้ำบักนาว ใส่น้ำบักนาวไปพี่น้อง น้ำบักนาวนะจ๊ะ มาเด้อ เฮ็ดนำกันไปจ้า เติมเกลือนิดหน่อยพี่น้อง อย่าใส่หลายเด้อ มันสิเค็ม ส่ำนั้นพอ ผงนัวจ้า ใส่ผงนัวนิดหน่อยนะจ๊ะ <laughs> มาเด้อ ใส่หน่อย ใส่หลาย แซ่บหลาย ใส่หน่อย ใส่หน่อย อิหยังก็ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย นี่ก็พริกป่นจ้ะพี่น้องจ้า ใส่ไปนะจ๊ะ แต่ว่าพริกอันนี้เผ็ดดิพี่น้อง นี่เผ็ดนะจ๊ะ ข้าวคั่วพี่น้อง ใส่ไป สูตรไผสูตรมันเด้อจ้ะเด้อ ใส่ไปสองช้อนสามช้อนก็ว่าไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย มาเด้อ มาเด้อ เฮ็ดไปนำกันเด้อจ้ะเด้อ ขาดไม่ได้คือบีขมพี่น้อง บีขม ใส่ไป ขมอ่อมล่อมแซ่บเด้นี่ มาเด้อ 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 ใส่ไปแล้วนะจ๊ะ คั่นมันเข้ากันพี่น้อง คึดอยาก เห็นหมู่เขากินก็อยากนำ บ่ อุ้ย หอมข้าวคั่ว <laughs> หอมข้าวคั่วพี่น้อง น้ำลายใหญ่นะจ๊ะ น้ำลายใหญ่ น้ำลาย คนเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ คนให้เข้ากันนะคะ เอาหอมใส่จ้ะ เอาหอมใส่ไปพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ สบายๆจ้ะ นี่ คนให้เข้ากันนะจ๊ะ หิว นี่ละ เนื้อ 7 ยูโร 42 ซ้อมจีน <laughs> อยากกะหาเฮ็ดไปพี่น้อง มึงดูป่ะ บักนาวข่ามันสีตายไปแล้ว <laughs> เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง โอ้ย น้ำลายไหลบ่จ๊ะ โอ้โห สุดยอดจ้ะ นี่ คนให้กันแล้วพี่น้อง คนเข้ากันเบิดแล้วเด้อจ้ะเด้อ เอามาซิมดู ซิมดู เผ็ดบ่ คันบ่เผ็ดก็เอาใส่อีกเด้อจ้ะเด้อ อุ้ย ดูสิคะ น่ากินบ่ ยั่วๆเลย ซิมก่อนเด้อจ้ะเด้อ ขาดน้ำปลาหน่อยนึงจ้ะ ยังไม่ใส่น้ำปลา เติมน้ำปลาพี่น้อง รอบตัดตอนนะจ๊ะ เติมน้ำปลานิดหน่อยพี่น้อง คั่นนะ คั่น คั่น ว่าบ่เผ็ดปานใดพี่น้อง เอาพริกใส่ พวกพริกป่นใส่อีกหน่อยเนาะจ้ะเนาะ มักไผมักมันเด้อจ้ะเด้อ ยายศิริพรมักเผ็ดๆจักหน่อย จวดๆ โอ้ย น้ำลายไหลมาเด้อจ้ะเด้อ เรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ ซิมอีกรอบเนาะจ้ะเนาะ ซิมอีกรอบ ซิมอีกรอบ นี่แหละพี่น้อง ได้แล้ว แซ่บแล้ว ขมอำลำแล้ว เรียบร้อยจ้ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่ภาชนะก็เตรียมไว้แล้วพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆกันเด้อจ้ะเด้อ บื้ย เห็นได้สิเบิดบาดเนี่ย มาเด้อ ลาบ ลาบก้อยๆ พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆกันจ้า เรียบร้อยแล้วพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆกันจ้า แซ่บโพดโพ ลวกดอกแคป่าพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟเลยจ้ะ มาเด้อ ดอกแคป่ากะแซ่บหวานดีจ้ะ แซ่บ